ยังคงอยู่ที่เรื่องน้ำแต่คราวนี้มาดูน้ำทะเลกันบ้างนะคะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเขามักจะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพอย่างหาดบางแสนที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยฮอตฮิตเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมคะที่หาดบางแสนเนี่ยมีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมน้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนผิดหวังไม่กล้าลงเล่นน้ำแต่ก็มีน้องๆหนูๆเด็กๆนะคะที่อดใจไม่ไหวลงเล่นน้ำอยู่ดีค่ะ
ครับ
ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่หาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ไปพบแบบนี้นะคะว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวกันต่อเนื่องเลย แต่ว่าด้วยน้ำทะเลที่มีสีเขียวแบบที่เห็นในภาพนะคะ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาไม่กล้าลงเล่นน้ำ
โอ้โฮ
เพราะกลัวจะแพ้กลัวจะเกิดอาการคันค่ะ
อา ครับ
อย่างคุณคนนี้นะคะคุณพันศิลาพันธ์ที่พาญาติจากจังหวัดสุรินทร์มาเที่ยวหาดบางแสน
อืม
ก็บอกกับทีมข่าวว่าตัวเองเนี่ยมาเที่ยวที่หาดบางแสนเป็นประจำแต่วันนี้น้ำทะเลมีสีเขียว เลยไม่กล้าให้ญาติลงเล่นน้ำ เพราะกลัวจะเป็นผื่นคัน ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแผน เลือกกินอาหารริมทะเลแล้วก็มองวิวทะเลไปก่อน หากมีโอกาสก็จะพาญาติกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้ง ขณะที่นักท่องเที่ยวอีกรายหนึ่งจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็บอกว่าพาลูกชายฝาแฝดค่ะ มาฉลองวันเกิดที่หาดบางแสนคู่นี้เลย
นี่ สองคนนี้แหละครับ
พอเห็นน้ำทะเลตอนแรกไม่อยากให้ลูกลงเล่นเกรงว่าจะเกิดอาการคันหรือมีผื่นแต่ว่าลูกชายอยากเล่นเขาก็เลยตามใจค่ะ
อืม อ่า นะครับ โดยทางคุณสุชาดานะครับ เดี๋ยวบอกว่าเดินทางมาจากพัทยา แล้วก็ก็เล่าด้วยนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเขาเองเขาได้พาลูกชายไปเที่ยวที่เกาะล้านและลงเล่นน้ำทะเลที่มีสีเขียวนะครับแต่ว่ารายนี้เนี่ยพอขึ้นมาแล้วมีอาการคัน
อืม
วันนี้ก็เลยพาเข้ามาที่หาดบางแสน
อ๋อ
พอเจอน้ำสีเขียวอีกวันนี้ก็เลยห้ามแล้วนะ กลัวจะคันอีกนะครับ แต่ก็เข้าใจนะว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะ ส่วนท่านนี้นะครับเป็น
ค่ะ อาก็เป็นพ่อค้าค่ะของร้านค้าบริเวณหาดบางแสนนะคะก็บอกว่าวันนี้น้ำทะเลเริ่มใสขึ้นแล้วแล้วก็เชื่อว่าจะดีขึ้นต่อเนื่องเลยอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆโดยเฉพาะในช่วงตุลาคมและพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่น้ำทะเลนั้นจะใสมากขึ้นค่ะ
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าคดียิงพันตำรวจตรีศิวกรที่นครปฐมมีความคืบหน้าอย่างไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ